สวัสดีท่านนิเทศอาสา ท่านผู้อำนวยการ และคณะครูโรงเรียนปิยบุตรทุกท่านนะครับ กระผมนาย Tana Tanathamrongkul นะครับ เป็นตัวแทนของโครงงานคุณธรรมครูกลุ่มที่หนึ่งนะครับ จะมานำเสนอโครงงานในหัวข้อเรื่อง ปรับการเรียนเปลี่ยนการสอนด้วยสื่อออนไลน์ ซึ่งนอกจากตัวผมแล้วนะครับ ยังมีคุณครูผู้รับผิดชอบอีกสี่ท่านด้วยกัน ก็คือ คุณครูนวรัตน์ใจการุณ คุณครูณัฐธิดาสร้อยคำ คุณครูณัฐจักรินทร์บุญสิริ และคุณครูสัตพลอยู่สบาย โครงงานของเรานะครับ มีที่มาและความสำคัญของปัญหานะครับ เริ่มด้วยการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ที่ได้ฆ่าผู้คนได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปแล้วทั่วโลกนะครับ นับจนถึงวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ กว่า ห้าล้านห้าแสนคนไปแล้วนะครับ ด้วยความที่อันตรายแบบนี้นี่เองนะครับทำให้การเรียนที่โรงเรียนเนี่ยนะครับจำเป็นจะต้องที่จะหยุดชะงักไปนะครับด้วยความที่โรงเรียนต่างๆนะครับ เป็นการรวมผู้คนนะครับ ที่ค่อนข้างหลากหลาย มีจำนวนมากนะครับทำให้เสี่ยงต่อการติดเชื้อ แล้วก็จะเป็นการแพร่ระบาดโรคต่างๆเหล่านี้เนี่ยไปอย่างกว้างขวางด้วยนะครับ กระทรวงศึกษาธิการนะครับ จึงมีความพยายามในการที่จะออกแบบนะครับ รูปแบบการจัดการเรียนการสอนออกมาทั้งหมด ห้า รูปแบบด้วยกัน หรือเราเรียกกันง่ายๆว่า ห้า ออนนั่นเองนะครับ ซึ่งให้แต่ละโรงเรียนเนี่ยนะครับ ได้ทำการเลือกใช้อย่างเหมาะสมตามสภาพบริบทของแต่ละโรงเรียนนะครับ ซึ่งโรงเรียนปิยบุตรของเราเนี่ยครับ ก็เลือกทำการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบที่เราเรียกว่าออนไลน์นั่นเองนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าการจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์เนี่ยครับ มันเป็นการเรียนรู้ผ่านหน้าจอนะครับ พอจัดการเรียนไปได้สักพักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยครับ เราก็พบว่านักเรียนนะครับ มีอาการเบื่อหน้าจอ เบื่อเรียนนะครับ วันๆมองแต่หน้าจอนะครับ ขาดการปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆ ขาดการปฏิสัมพันธ์กับครูผู้สอนนะครับทำให้หลายครั้งเนี่ยนักเรียนก็ไม่ค่อยเต็มใจ ไม่ค่อยอยากจะเข้าเรียนสักเท่าไหร่นะนะครับ รวมถึงนักเรียนบางส่วนนะครับ ที่ไม่สามารถเข้าเรียนตามตารางสอนได้ เข้าเรียนตามตารางเรียนได้นะครับ อันเนื่องมาจากการที่บางครั้งตัวเขาเองเนี่ยจำเป็นจะต้องไปช่วยงานต่างๆของทางบ้านด้วยนะครับทำให้ไม่สามารถเข้าเรียนตามตารางสอนได้ พอขาดเรียนไปครั้งหนึ่งตามเพื่อนไม่ทัน พอขาดเรียนไปตามงานไม่ทันนะครับทำให้นักเรียนเนี่ยเบื่อที่จะอยากเรียนแล้วก็แทบจะไม่เข้าเรียนเลยนะครับ พวกเราก็เลยพยายามคุยกันนะครับ แล้วเอ๊ะเราจะทำยังไงดี เพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะติดตามงานได้ หรือบางครั้งเนี่ยถ้าขาดเรียนไปแล้วเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาเรียนย้อนหลังได้นะครับ ก็เลยเกิดเป็นโครงงานนี้ขึ้นมานะครับ โครงงานนี้เนี่ยก็เลยมีวัตถุประสงค์หลักนะครับ เพื่อทำการให้ครูที่เป็นสมาชิกในกลุ่มของเราเนี่ยครับทำการสร้างนะครับสื่อออนไลน์นะครับ หรือช่องทางออนไลน์ต่างๆ ที่จะเป็นช่องทางสำหรับให้นักเรียนเนี่ยสามารถเข้ามาทำการทบทวนนะครับ หรือเรียนย้อนหลัง หรือติดตามงานต่างๆ ภาระงานต่างๆ ที่คุณครูในแต่ละคนเนี่ยนะครับ ได้มอบหมายไว้ให้นะครับ สำหรับกลุ่มเป้าหมายนะครับของโครงการนี้เนี่ยนะครับ ก็เป็นสมาชิกในกลุ่มของเราเนี่ยแหละจำนวนทั้งหมดห้าคนด้วยกันนะครับ ปัญหาที่เราอยากแก้นะครับ ก็อย่างที่บอกไปครับ คุณครูหรือตัวเราเนี่ยนะครับ ไม่มีสื่อไม่มีช่องทางออนไลน์นะครับ ที่จะทำให้นักเรียนสามารถเข้ามาทบทวนมาเรียนย้อนหลังหรือมาติดตามงานได้นั่นเองนะครับ ซึ่งสาเหตุนะครับของปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เพราะว่าเราเนี่ยนะครับ โดยปกติในช่วงการสอนออนไลน์ในช่วงแรกเนี่ยนะครับ เราทำการสอนแบบสดตามตารางสอนนะครับ เหมือนเป็น live show อะไรประมาณนี้ครับ ตามตารางสอนเลย ทำให้เมื่อสอนจบปุ๊บ การสอนนั้นก็จบไป นักเรียนที่อาจจะเข้าเรียนสาย หรือไม่ได้เข้าเรียนในช่วงเวลานั้นๆนะครับ ไม่สามารถที่จะมาทบทวนได้ แล้วก็ด้วยความที่นักเรียนก็ไม่ได้มาโรงเรียนเช่นเดียวกันนะครับ การที่ครูจะไปคอยตามงานนักเรียน หรือการที่นักเรียนจะมาสอบถามคุณครูเนี่ยก็เป็นไปได้ยากขึ้นนะครับ เอ่อทำให้เอ่อพอมันไม่มีสื่อออนไลน์แบบนี้ครับ นักเรียนก็ไม่สามารถที่จะมาติดตามงานหรือทำการเรียนย้อนหลังได้นั่นเองนะครับ พฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกนะครับสำหรับโครงงานคุณธรรมครูนี้นะครับ ก็คือเรามองว่าครูก็ควรจะมีสื่อหรือมีช่องทางออนไลน์นะครับสำหรับให้นักเรียนเนี่ยได้สามารถเข้ามาทบทวนเรียนย้อนหลังหรือก็ติดตามงานได้นั่นเองนะครับ เป้าหมายของเรานะครับก็คือการที่คุณครูสมาชิกในกลุ่มของเราจำนวนทั้งหมดห้าคนเนี่ยนะครับจะได้มีสื่อมีช่องทางออนไลน์ที่นักเรียนสามารถเข้ามาใช้ในการทบทวนเรียนย้อนหลังแล้วก็ติดตามงานได้ครับ คุณธรรมเป้าหมายนะครับสำหรับโครงงานของเรานะครับกำหนดไว้อยู่สองข้อด้วยกันนะครับ ข้อแรกเป็นเรื่องของความรับผิดชอบนะครับ ก็คือความรับผิดชอบในที่นี้นะครับหมายถึงการที่คุณครูเนี่ยครับจะได้พัฒนาการจัดการเรียนรู้นะครับ เพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถเกิดการพัฒนาตนเองได้อย่างสูงสุดเต็มศักยภาพผ่านการจัดการเรียนรู้ของเรานั่นเองนะครับ ทั้งนี้เนี่ยก็ต้องมีการจัดการเรียนการสอนนะครับ มีการจัดกระบวนการเรียนรู้เนี่ยให้เหมาะสมกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปด้วย นั่นก็คือสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิดในปัจจุบันนั่นเองนะครับ คุณธรรมข้อที่สองนะครับเป็นเรื่องของความพอเพียงนะครับก็คือเป็นการที่พวกเราเนี่ยนะครับได้นำ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยครับมาประยุกต์ใช้ในดำเนินในการดำเนินการโครงงานนะครับรวมไปถึงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับที่มีการวางแผนอย่างเป็นระบบนะครับแล้วก็พิจารณาถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในทุกๆด้านด้วยนั่นเอง นะครับ ในส่วนของขั้นตอนการดำเนินงานนะครับมีอยู่หลายขั้นตอนด้วยกันเริ่มต้นด้วยการวางแผนระดมสื่อนะครับก็คือคุณครูในกลุ่มของเราเนี่ยครับก็จะได้มีการมาประชุมพูดคุยกันนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็ต้องเป็นการคุยกันแบบออนไลน์นะครับเป็นการประชุมออนไลน์นะครับเพื่อมาแลกเปลี่ยนกันนะครับว่าเอ๊ะแต่ละคนเนี่ยพอจะมีประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้สื่อหรือใช้ช่องทางออนไลน์ต่างๆเนี่ยยังไงบ้างนะครับมาแลกเปลี่ยนความรู้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับว่า สื่อแต่ละสื่อนะครับช่องทางต่างๆเนี่ยมันมีจุดดีจุดเด่นมีวิธีการใช้เป็นแบบไหนยากง่ายยังไง นะครับพอทำการเรียกเอ่อมีการระดมข้อมูลระดมสมองกันแล้วเนี่ยนะครับก็คุณครูแต่ละคนนะครับอาจจะมีความต้องการที่แตกต่างกันออกไปฉะนั้นก็จะมาเข้าสู่ขั้นตอนที่สองครับคือเลือกถือตามถนัด หมายความว่าก็คือคุณครูแต่ละคนนะครับมีความถนัดในการใช้งานสื่อต่างๆหรือช่องทางต่างๆเนี่ยที่แตกต่างกันออกไปฉะนั้นคุณครูแต่ละท่านเนี่ยก็จะต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมกับตนเอง และนอกจากเหมาะสมกับตนเองแล้วเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องมองต่อไปด้วยนะครับว่าแล้วเหมาะกับเราเนี่ยเหมาะกับเด็กด้วยไหมนะครับอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่สองนะครับ เมื่อเลือกได้แล้วนะครับสิ่งที่เราต้องทำถัดไปก็คือ จัดทำลองใช้ครับ คุณครูแต่ละท่านนะครับก็จะไปดำเนินการทำสื่อของตัวเองนะครับในรายวิชาต่างๆที่ตนเองเป็นผู้รับผิดชอบเนี่ยครับแล้วก็นำสื่อต่างๆเหล่านี้ขึ้นไปไว้นะครับไปทำการอัปโหลดไว้ในช่องทางต่างๆที่เราก็เตรียมไว้ด้วยนะครับเพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้เอาไปใช้จริงด้วยนะครับ พอนักเรียนได้ใช้แล้วนะครับไม่ใช่ว่าทำแล้วทำเลยนะครับมาสู่ขั้นตอนที่สี่นะครับขั้นตอนที่ชื่อว่าใส่ใจตามติดครับ ก็คือเป็นลักษณะของการสำรวจความคิดเห็นของนักเรียนนะครับสำรวจความพึงพอใจผ่าน Google Form นั่นเองนะครับหรือแบบสอบถามออนไลน์นะครับว่าเอ๊ะนักเรียนเนี่ยมีเอ่อความรู้สึกยังไงมีความพึงพอใจไหมหรือว่าประสบปัญหาอะไรยังไงบ้างนะครับก็นักเรียนเนี่ยก็จะได้ประเมินออกมานะครับผ่านตัว Google Form หรือแบบสอบถามออนไลน์ที่เราจัดเตรียมไว้ให้นั่นเอง นะครับ หลังจากที่ได้ทำการ สอบถามนักเรียนแล้วนะครับ feedback ต่างๆที่ได้มาเนี่ยนะครับก็คณะครูของในสมาชิกในกลุ่มของเราเนี่ยครับก็จะมาทำการประชุมกันมาลองคุยกันอีกซิว่าเอ๊ะจากข้อมูลที่นักเรียนเขาให้มาเนี่ยครับเออมันมีปัญหาในการใช้งานยังไงบ้างมันมีข้อบกพร่องตรงไหนที่เราจะต้องทำการปรับปรุงแก้ไขบ้างนะครับก็มาทำการคุยกันนะครับแล้วก็ต่างคนพอดำเนินการคุยกันเสร็จเรียบร้อยนะครับต่างคนก็ต่างไปจัดการแก้ปัญหาไปปรับปรุงสื่อของตัวเองไปปรับปรุงช่องทางต่างๆของตนเองให้นักเรียนเนี่ยสามารถเข้ามาใช้งานได้อย่างจริงจัง มาสามารถเข้ามาใช้งานได้อย่างเหมาะสมมากขึ้นนั่นเอง เมื่อทำการปรับปรุงเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนสุดท้ายเราได้ผลได้ข้อมูลได้สิ่งต่างๆออกมาแล้วนะครับเราก็นำผลจากการทำโครงงานครั้งนี้ครับมาดำเนินการในขั้นตอนถัดไปที่เรียกว่าเฟื่องฟุ้งขยายผลนั่นเอง เพื่อจะทำรายงานโครงงานนี้นะครับนำเสนอต่อท่านผู้อำนวยการนะครับแล้วก็อาจจะมีการขยายผลต่อๆไปกับเพื่อนครูที่อยู่นอกกลุ่มของเราต่อไปด้วยนะครับว่าเอ๊ะคุณครูท่านอื่นเนี่ยมีวิธีการใช้ยังไงแล้วตัวเราเนี่ยมีวิธีการใช้ยังไงอาจจะขยายผลต่อแลกเปลี่ยนข้อมูลการเชิญชวนเพื่อนๆครูคนอื่นนะครับลองทำแบบเราบ้างอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ในขั้นตอนของการวางแผนระดมสื่อนะครับก็อย่างที่บอกครับก็ประชุมกันนะครับมีการประชุมออนไลน์นะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเน้นการใช้ Google Meet อย่างเงี้ยครับในการประชุมกันนะครับ มีการนำเสนอสื่อต่างๆที่ใช้นะครับแล้วก็สรุปรวมออกมานะครับอย่างที่กลุ่มของเราใช้กันนะครับจะมีส่วนที่เป็นช่องทางออนไลน์นะครับก็จะมีตั้งแต่ Facebook Group นะครับมีการใช้ Google Site นะครับแล้วก็ WordPress นะครับในการเป็นช่องทางที่นักเรียนเนี่ยสามารถเข้าไปแล้วก็ไปกดดูว่าเอ๊ะคุณครูที่เขาเคยสอนเรามาแล้วในหัวข้อเรื่องนี้คุณครูท่านทำวิดีทัศน์นะครับหรือว่าวิดีโอเนี่ยบันทึกการสอนไว้ตรงไหนยังไงบ้างเราก็จะไปกดดูเลือกเรื่องที่นักเรียนเขายังต้องการทบทวนหรือเรื่องที่เขาไม่ได้เข้าเรียนในวันนั้นนะครับแล้วก็เข้าไปดูเพื่อติดตามเรียนย้อนหลังก็ได้ นอกจากนั้นแล้วนะครับก็ยังอาจจะเข้าไปดูเพื่อเอ่อไปดูว่าเอ๊ะมันมีแบบฝึกหัดมีข้อสอบหรือมีภาระงานอะไรที่คุณครูเขาสั่งไว้เพิ่มด้วยหรือเปล่านั่นเองนะครับ ในขณะที่ แอปพลิเคชัน StreamYard เนี่ยครับกับตัว Google Meet เนี่ยก็จะเป็นช่องทางหลักๆในการใช้ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ อย่างตัว StreamYard เนี่ยก็จะสามารถเผยแพร่ลงไปในช่องทางหลากหลายนะครับตัวอย่างเช่นก็ใน Facebook ก็ได้เหมือนเป็นการไลฟ์สดอย่างเงี้ยครับ ส่วน Google Meet เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการที่นักเรียนกับครูผู้สอนเนี่ยสามารถที่จะโต้ตอบกันได้ในหลายๆรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการวาดรูปก็ได้การพิมพ์เขียนก็ได้นะครับหรือการเปิดไมค์เพื่อพูดคุยกันมีการสามารถที่จะเปิดกล้องเพื่อให้เห็นหน้าค่าตากันได้นะครับก็ช่วยให้มันเกิดการปฏิสัมพันธ์กันเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ ในขั้นตอนการจัดทำลองใช้นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ คุณครูแต่ละท่านเนี่ยก็มีความถนัดมีความชอบนะครับ ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ ว่าคุณครูแต่ละท่านเนี่ยเขาเลือกใช้สื่อใช้ช่องทางออนไลน์กันยังไงบ้างนะครับ อย่างคนแรกนะครับ คุณครูณัฐจักรินหรือคุณครูปันนะครับ ก็จะเน้นการใช้ Facebook Group เป็นหลักนะครับ อย่างตัวสไลด์ที่นำเสนอตอนนี้ครับ ก็จะเป็นการที่คุณครูเขาทำการโพสต์นะครับ วิดีโอบันทึกการสอนต่างๆนะครับ ในแต่ละครั้งของเขาเนี่ยนะครับ ในแต่ละหัวข้อเรื่องนะครับ รวมไปถึงแบบฝึกหัดนะครับ ข้อสอบต่างๆนะครับ ที่นักเรียนจะสามารถเข้าไปติดตามดูได้ว่าเอ๊ะคุณครูเขาโพสต์อะไรไปแล้วบ้าง คุณครูเขาสั่งงานอะไรเราแล้วบ้าง แล้วตัวเราเนี่ยส่งงานครูเขาแล้วหรือยัง นะครับ อันนี้ก็เป็นช่องทางอย่างหนึ่งนะครับ ถัดมานะครับเป็นของคุณครูบีมนะครับ คุณครูณัฐธิดาสร้อยคำนะครับ คุณครูสอนวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ก็จะมีตั้งแต่การใช้ Google Sheet เนี่ยครับ เป็นเหมือนเป็น list นะครับ เป็น list รายการรายการนะครับ ว่า เอ๊ะ ตอนนี้เนี่ยคุณครูเขาได้กำหนดภารกิจที่นักเรียนจะต้องทำเนี่ยในแต่ละเรื่องในแต่ละหัวข้อเนี่ยอะไรยังไงไว้บ้างนะครับ แล้วก็จะมีการบอกหัวข้อไว้ มีการแปะลิงก์นะครับ ที่นักเรียนจะสามารถเข้าไปอ่านไปทำความเข้าใจแล้วก็ส่งงานตามส่งงานได้ในนั้นนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะถูกนำมาแปะไว้เพิ่มเติมนะครับ อยู่ใน Facebook Group ของวิชาต่างๆของที่คุณครูบีมสอนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ถัดไปนะครับเป็นของคุณครูนวรัตน์ใจการุณครับ ก็เหมือนเดิมครับ ช่องทางยอดฮิตนะครับ ก็คือ Facebook Group นั่นเอง นะครับ จริงๆเนี่ยมันมีช่องทางอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับ นอกจากคุณครูจะถนัดแล้วเนี่ย เราต้องมองด้วยว่าเด็กใช้ได้หรือเปล่า อย่างก่อนหน้านี้จริงๆเนี่ยผมมองเป็นการใช้ Google Classroom ไว้นะครับ หรือคุณครูหลายๆท่านก็มองแบบนั้นไว้ แต่พอถึงเวลาใช้จริงเนี่ยปรากฏว่านักเรียนเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงได้ ด้วยตัวอุปกรณ์ของเขาบางทีมันไม่รองรับกับตัวเว็บไซต์นั้นหรือช่องทางนั้นอย่างเงี้ยครับ เราก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้นักเรียนเนี่ยสามารถเข้ามาใช้งานได้จริงด้วยนะครับ ฉะนั้นมันก็เลยการที่ใช้ Facebook Group เนี่ยก็จะเป็นการ ใช้งานที่นักเรียนส่วนใหญ่จริงๆใช้คำว่านักเรียนทั้งหมดละกันสามารถเข้าถึงได้นั่นเองนะครับ คุณครูนวรัตน์ก็จะมีการเนี่ยครับนำเสนอ ทั้ง ใบงานนะครับต่างๆ มีการแปะแบบทดสอบไว้นะครับ รวมถึงพอสอบเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีคะแนนต่างๆ ที่นักเรียนสามารถที่จะเข้ามาตรวจสอบได้ว่าเอ๊ะตอนนี้คะแนนเราเป็นยังไงแล้วนะ มีงานอะไรที่เรายังพลาดอยู่ยังไม่ได้ทำหรือเปล่านะครับ รวมถึงมีการ ไลฟ์สอนนะครับใน StreamYard เนี่ยผ่านตัว Google เออขอโทษครับ ผ่าน Facebook Group ตรงนี้ไปด้วยนะครับ ถัดมานะครับเป็นของคุณครูลอตเต้นะครับคุณครูลอตเต้หรือคุณครูสัตพลอยู่สบายนั่นเองก็จะใช้เป็นตัว Google Site นะครับในการสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมานะครับที่นักเรียนจะสามารถเข้ามาตั้งแต่เช็คชื่อเลยนะครับมาดูคะแนนตัวเองก็ได้มาดูงานต่างๆของตัวเองก็ได้ว่าเอ๊ะอันนี้ฉันทำหรือยังนะอะไรเงี้ยครับแล้วก็ได้คะแนนเท่าไหร่นะครับก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้ นะครับ และสุดท้ายนะครับอันนี้ในส่วนของผมนะครับนอกจากผมจะใช้ตัว Facebook Group แล้วนะครับในการที่จะแปะลิงก์งานนะครับแบบทดสอบต่างๆแล้วเนี่ยซึ่งนักเรียนจะสามารถไล่ลำดับลงมาได้แล้วนะครับผมยังใช้ตัว WordPress เนี่ยครับเป็นตัวเว็บไซต์นะครับในการแปะข้อมูลข่าวสารต่างๆความรู้ต่างๆที่นักเรียนควรรู้อย่างเงี้ยครับไว้ในที่นี้ด้วยนะครับรวมไปถึงวิดีโอวิดีทัศน์นะครับที่บันทึกการสอนนะครับไว้เอามาแปะไว้ให้นักเรียนสามารถที่จะเข้าไปติดตามได้นะครับซึ่งอันนี้นักเรียนก็สามารถกดดูได้เลยนะครับ รวมถึงมีการแปะ PowerPoint นะครับหรือ ไฟล์งานแบบฝึกหัดต่างๆเอกสารประกอบต่างๆที่นักเรียนเนี่ยจะสามารถมาดาวน์โหลดเอาไปศึกษาด้วยตัวเองก่อนล่วงหน้าก่อนเรียนก็ได้หรือบางอันก็อาจจะมาใช้ในการทบทวนบทเรียนหรือเรียนย้อนหลังก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นขั้นตอนการใส่ใจตามติดอย่างที่ว่านะครับก็มีการ ทำแบบสอบถามนะครับให้นักเรียนได้ทำการประเมินนะครับเกี่ยวกับหัวข้อต่างๆนะครับของการใช้สื่อใช้ช่องทางออนไลน์ต่างๆที่ครูจัดเตรียมให้นั่นแหละนะครับว่านักเรียนมีความพึงพอใจมากน้อยแค่ไหนนะครับ จากนั้น ก็มาทำการสะท้อนคิดปรับปรุงแล้วก็ดำเนินการเฟื่องฟุ้งขยายผลก็คือจัดทำรายงานขึ้นมานั่นเองนะครับ ในส่วนของผลการดำเนินงานนะครับก็เราพบว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียนนะครับให้ข้อมูลมาว่าภาพรวมของการใช้งานสื่อแล้วก็ช่องทางออนไลน์ต่างๆของคุณครูทั้งห้าท่านเนี่ยนะครับภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ดีมากเลยนะครับคือให้คะแนนกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน นะครับ ถัดมานะครับอีก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับนักเรียนมีความพอใจในการใช้งานสื่อต่างๆที่ครูนำเสนอนะครับ และ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นักเรียนบอกว่าการที่คุณครูเนี่ยมีช่องทางหรือมีสื่อต่างๆในที่เอามาแปะไว้แบบออนไลน์แบบนี้ครับทำให้นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปติดตามผลงานต่างๆของตนเองนะครับภาระงานต่างๆของตัวเองว่าตัวเองเนี่ยทำอะไรไปแล้วบ้างแล้วก็มีผลทำให้ตัวนักเรียนเนี่ยเขารู้สึกว่าเขามีงานที่คั่งค้างน้อยลงนะครับ จากการดำเนินงานโครงงานในครั้งนี้นะครับก่อให้เกิด ผลต่างๆนะครับในหลายๆภาคส่วนด้วยกันนะครับอย่างแรกคือผลต่อครูผู้จัดทำโครงงานเองนะครับก็จะพบว่าครูสมาชิกในกลุ่มของเราเนี่ยครับก็มีพฤติกรรมเชิงบวกนะครับที่สอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนเป็นไปตามที่เราคาดหมายไว้นะครับทั้งในแง่ของเรื่องความรับผิดชอบนะครับในการจัดการเรียนรู้อย่างเต็มประสิทธิภาพแล้วก็มีการใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับมาประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหาต่างๆทั้งในการดำเนินงานแล้วก็การจัดกิจกรรมต่างๆด้วยนะครับ ในแง่มุมของนักเรียนบ้างนะครับเราพบว่านักเรียนเนี่ยสามารถทำการเรียนรู้ได้อย่างยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับหมายความว่าณวันที่เวลาตามตารางสอนเนี่ยนักเรียนอาจจะมีภารกิจบางอย่างจำเป็นที่จะต้องทำจริงๆเนี่ยครับนักเรียนก็จะได้สามารถทำได้อย่างไม่ต้องกังวลมากนักนะครับเพราะว่านักเรียนเนี่ยมีสื่อมีช่องทางที่สามารถจะมาทำการเรียนย้อนหลังได้นะครับรวมไปถึงช่องทางในการติดตามงานต่างๆของตัวเองด้วยนะครับส่งผลให้ผลการเรียนของนักเรียนเนี่ยดีขึ้นในเทอมที่แล้วนะครับ ในแง่มุมของชุมชนและผู้ปกครองบ้างนะครับเราก็พบว่า มีการที่ผู้ปกครองเนี่ยเขาเข้ามาตามดูด้วยเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะนักเรียนที่อยู่ในความปกครองของเขาเนี่ยได้ส่งงานหรือยังเอ๊ะเข้าเรียนจริงหรือเปล่านะอะไรเงี้ยครับผู้ปกครองจะได้เข้ามารู้ด้วยนะครับว่านักเรียนเนี่ยทุกๆวันเนี่ยเขาเรียนอะไรไปบ้างแล้วเขามีงานอะไรที่เขาต้องทำบ้างนะครับก็จะเป็นการเอ่อก็จะเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการดูแลช่วยเหลือนักเรียนเพิ่มเติมเข้ามานะครับที่ทางชุมชนทางผู้ปกครองเนี่ยจะได้เข้ามาร่วมเสนอแนะด้วยมาช่วยให้ข้อคิดเห็นต่างๆในการจัดการเรียนการสอนของครูนะครับว่าเอ๊ะยังมีข้อบกพร่องตรงไหนที่จะอาจจะต้องปรับนะครับบ้างหรือเปล่านั่นเองนะครับ ทั้งหมด นี้นะครับก็เป็นการดำเนินงานโครงงานคุณธรรมของสมาชิกในกลุ่มที่หนึ่งนะครับในหัวข้อเรื่องปรับการเรียนเปลี่ยนการสอนด้วยสื่อออนไลน์นะครับทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้นะครับคุณครูโรงเรียนปิยบุตรของเราเนี่ยก็กระทำไปใน ความเป็นครูกันเนี่ยแหละครับตามหัวข้อของโครงงานคุณธรรมของโครงการโรงเรียนคุณธรรมเลยครับที่ ตั้งไว้ว่า ร่วมกันสร้างคนดีให้บ้านเมืองครับ อย่างน้อยตอนนี้นะครับเราเริ่มต้นด้วยการที่คุณครูทั้งหลายเนี่ย เราจะเป็นคนดีก่อนรับผิดชอบเอ่อแล้วก็มีความพอเพียงนะครับที่จะทำหน้าที่ของตนเองให้บรรลุผลลุล่วงไปด้วยดีและก็จะได้เป็นตัวอย่างให้กับนักเรียนนะครับได้รู้ได้ทำตามไปด้วยนะครับว่าเอ๊ะเนี่ยครูเขาพยายามทำกันขนาดนี้เพื่อพวกเราแล้วตัวเขาก็จะได้พยายามพัฒนาตัวเองเพื่อเป็นคนดีเพื่อสร้างสรรค์ประเทศไทยของเราเนี่ยให้เจริญต่อไปในอนาคตนั่นเอง ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับ